เหยื่อซึ่งเคยเป็นนักลงทุนใน Zipmex ต่างเฝ้าติดตามสถานการณ์จนต้องแจ้งความดำเนินคดีด้วยตัวเองทั้งการไปร้องนายกรัฐมนตรีที่เวลานี้ง่วนอยู่กับการหาเสียงทั้งแจ้งความดำเนินคดีมาแล้วทั้งตำรวจบก.ปอศ.และสอท.1 บช.สอท.แต่หน่วยงานกำกับอย่างกลต.ยังลอยตัวอยู่เหนือปัญหามาตลอดอย่าทำงานลูบหน้าปะจมูกเพราะปรากฏการณ์ดีลลับร่วมกันกินระหว่าง Zipmex กับ V Ventures เป็นบทสะท้อนการตีหน้ากินรวบทิ้งร่องรอยความเจ็บปวดไว้ที่กระเป๋าเงินผู้เสียหายกลต.จะรับผิดชอบเรื่องนี้อย่างไรอย่าให้คนครหาว่าบริษัทเส้นใหญ่ยักเงินนักลงทุนเท่าไหร่ก็ได้ในประเทศนี้เพราะไม่ต้องเสี่ยงคุกงานนี้เมื่อมีผู้เสียหาย 2,000 ล้านบาทหากผู้สร้างความเสียหายไม่ติดคุกเสียบ้างผู้ใหญ่บางคนในหน่วยงานกำกับก็น่าจะเป็นคนเส้นคุกเสียเองบ้างจะได้กระตือรือร้นปกป้องนักลงทุนมากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ล่าสุดผู้เสียหายทยอยแจ้งความกับปอศ.เอาผิดบริษัท Zipmex และผู้บริหารฐานฉ้อโกงประชาชนเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมากลุ่มผู้เสียหายจำนวนหลายสิบคนเดินทางเข้าร้องขอความเป็นธรรมกับพันตำรวจโทพงศธรแก่นพุทธรองผู้กำกับสอบสวนกก.3 บก.ปอศ.ถนนพหลโยธินจตุจักรกทมโดยได้แจ้งความดำเนินคดีกับบริษัท Zipmex จำกัดและนายเอกลาภยิ้มวิไลและผู้บริหารที่เกี่ยวข้องทั้งหมดโดยพนักงานสอบสวนได้สอบปากคำผู้เสียหายรายบุคคลจนถึง 22 นาฬิกาและยังขอนัดผู้เสียหายที่เหลือมาให้ปากคำเพิ่มเติมในวันจันทร์ที่ 8 พฤษภาคม 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าผู้เสียหายได้ทำหนังสือร้องทุกข์ถึงพลตำรวจตรีพุทธิเดชบุญกระพือผบก.ปอศ.โดยขอให้ช่วยพิจารณาว่าการกระทำของบริษัท Zipmex จำกัดมีพฤติกรรมเข้าข่ายหลอกลวงให้ผู้ร่วมลงทุนหรือไม่ทั้งข้อหาฐานความผิดฉ้อโกงประชาชนความผิดตามพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พรบการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนพรบการประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลและในความผิดอื่นๆที่เกี่ยวข้องให้ได้รับโทษตามกฎหมายโดยมีเอกสารประกอบการพิจารณาที่เกี่ยวข้องก็คือ 1. สำเนาหนังสือรับรองบริษัท Zipmex 2. สำเนาเอกสารประกาศชวนเชื่อต่อประชาชนและรายละเอียดการประกันผลตอบแทนการลงทุน 3. คำชี้แจงอย่างเป็นทางการของบริษัท Zipmex จำกัดลงวันที่ 21 กรกฎาคม 2564 4. สำเนาหนังสือคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์เรื่องข้อมูลการบังคับใช้กฎหมายในรอบที่ 3 เดือนที่ผ่านมาจำนวนรายการที่พบ 110 รายการวงเล็บลำดับที่ 24 ถึงลำดับที่ 37 5. รายชื่อผู้เสียหายผู้ร้องทุกข์ผู้เสียหายระบุวันเดือนปีที่เกิดเหตุคือ 20 กรกฎาคม 2565 วงเล็บวันที่ถูกระงับการโอนสำหรับพฤติกรรมโดยย่อผู้เสียหายผู้ร้องทุกข์ได้เปิดบัญชีซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลกับบริษัท Zipmex จำกัดในระหว่างปี 2564 ถึง 2565 จนถึงปัจจุบันบริษัท Zipmex จำกัดซึ่งเป็นผู้ประกอบธุรกิจที่ได้รับอนุญาตจากศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลคริปโตเคอเรนซีและโทเค็นดิจิทัลจากกลต.ทำการประกาศเชิญชวนประชาชนให้ซื้อขายสินทรัพย์ดังกล่าวโดยอ้างว่าเป็นบริษัทระดับมาตรฐานสากลเชื่อถือได้ มีใบอนุญาตจากรัฐบาลทั้งจากประเทศสิงคโปร์ ไทย อินโดนีเซีย ออสเตรเลีย และหากลูกค้าได้รับความเสียหาย บริษัทได้ทำประกันไว้กับบริษัทระดับโลกแห่งหนึ่ง มูลค่าเอาเงินประกัน 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐ มีพนักงานให้บริการ 24 ชั่วโมง สัปดาห์ละ 7 วัน และมีระบบการดูแลทรัพย์สินของลูกค้าที่ได้มาตรฐานสากล ดูแลรักษาทรัพย์สินของลูกค้าไม่นำไปแสวงหาผลประโยชน์ โดยไม่ได้รับอนุญาต และไม่ชอบด้วยกฎหมาย การฝากออมของลูกค้าจะได้รับผลตอบแทนสูง มีประกันผลตอบแทนคุ้มค่าต่อการลงทุน แต่ต่อมาในวันที่ 20 กรกฎาคม 2565 บริษัท Zipmex จำกัด และกรรมการบริหารได้ออกประกาศทางสื่อออนไลน์ ส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ถึงผู้เสียหาย และทำหนังสือคำชี้แจงอย่างเป็นทางการ จากบริษัทใจความสำคัญว่าบริษัทจะระงับการถอนสินทรัพย์ดิจิทัลใน 2 wallet ทุกกรณี และไม่สามารถโอนสินทรัพย์ดิจิทัลจากทุกบัญชีของผู้เสียหายได้ด้วย เป็นเหตุให้ผู้เสียหายไม่สามารถรับสินทรัพย์ดังกล่าวทั้งหมดคืนจนถึงปัจจุบันนี้ ต่อมาทางสำนักงานกลต.ได้พิจารณาลงโทษปรับบริษัท Zipmex จำกัด และนายเอกลาภยิ้มวิไลหนึ่งในกรรมการบริษัทตามพรก.สินทรัพย์ดิจิทัลเมื่อวันที่ 24 เมษายน 2566 ในความผิดเกี่ยวกับการไม่ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ที่ประกาศกำหนดตามกฎหมายพรก.สินทรัพย์ดิจิทัล ดังคำสั่งเปรียบเทียบที่ 2/2566 เกี่ยวกับการไม่ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ดังกล่าว โดยการนำสินทรัพย์ของผู้เสียหายผู้ร้องทุกข์ไปใช้ โดยไม่ได้รับอนุญาตและผิดต่อกฎหมายจนเกิดความเสียหายเป็นการยืนยันข้อเท็จจริงถึงการกระทำของบริษัทและกรรมการที่ไม่ชอบโดยกฎหมายอย่างชัดเจน โดยเหตุนี้ผู้เสียหายหรือผู้ร้องทุกข์จึงเชื่อว่าพฤติกรรมดังกล่าวของบริษัท Zipmex จำกัดเป็นการใช้อุบายหลอกลวงเพื่อเอาเงินของผู้เสียหายผู้ร้องทุกข์ไปโดยทุจริตเป็นการแสดงข้อความเท็จปกปิดหลอกลวงข้อเท็จจริงต่อประชาชนทั้งอย่างปกปิดความจริงซึ่งควรจะบอกให้แจ้งแก่ประชาชนผู้เสียหายหรือผู้ร้องทุกข์มีความประสงค์ที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายกับบริษัท Zipmex จำกัดและกรรมการของบริษัททุกคนจนถึงที่สุดรวมทั้งความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนความผิดตามพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พรก.การกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนพรก.การประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลและความผิดอื่นๆที่เกี่ยวข้องให้ได้รับโทษตามกฎหมายนอกจากนี้ทางกลุ่มผู้เสียหายยังเปิดเผยอีกว่าในสัปดาห์ถัดไปจะไปทวงถามเลขากลต.สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ถึงความคืบหน้ากรณี Zipmex รวมทั้งเรียกร้องให้กลต.ดำเนินคดีกับกรรมการของบริษัทที่มีส่วนเกี่ยวข้องให้ครบทุกคนจากสถานการณ์ล่าสุดผู้เสียหายอยู่ในช่วงที่ลำบากมากที่สุดนับตั้งแต่การล้มกระดาน Zipmex จากการพานักลงทุนไทยเสียหาย 2,000 ล้านบาทโดยไม่มีวี่แววว่าจะได้เงินคืนขณะที่ประเทศไทยมีหน่วยงานกำกับอย่างกลต.ที่แผลเวอะหวะตั้งแต่ 2565 ที่ยังไร้ทางออกในเหตุการณ์นี้ยังไม่มีใครต้องเข้าคุกแม้แต่รายเดียวและยังส่อแววว่าผู้เสียหายอาจไม่ได้เงินคืนสักแดงเดียวกลุ่มผู้เสียหาย Zipmex อาจไม่ได้เงินคืนตามคำโฆษณาหรือคำปลอบโยนที่ผู้บริหาร Zipmex กล่าวไว้ในอดีตโดยสถานการณ์ในตอนนี้เงินเยียวยาหรือเงินที่เสียไปมีโอกาสได้รับคืนเพียงแค่ 10-20% เท่านั้นจากมูลค่าที่ลงทุนไปทั้งหมดขณะที่การคุ้มครองเจ้าหนี้ได้หมดลงไปนับตั้งแต่วันที่ 23 เมษายน 2566 ตามอำนาจศาลสิงคโปร์ด้านรายงานข่าวจากต่างประเทศบอกว่ากองทุน V Ventures ซึ่งเดิมจะเข้ามาเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ใน Zipmex โดยการใส่เงินเข้าไป 100 ล้านเหรียญสหรัฐและเงินลงทุนดังกล่าวจะสามารถนำมาชดใช้ค่าเสียหายให้แก่นักลงทุนจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้แต่ในเวลานี้กลับต้องการให้ Zipmex จ่ายเงินให้แก่นักลงทุนคืนเพียงแค่รายละ 10-20% ของมูลค่าเงินที่ลงทุนไว้เท่านั้นทั้งที่ผ่านมา Zipmex ยืนยันจะให้เงินคืนเต็มจำนวนตามจดหมายที่ส่งถึงศาลสิงคโปร์ถึงแผนการปรับโครงสร้างนอกจากนี้ยังมีคำขู่ไกลๆซึ่งอ้างว่าสัญญาจองซื้อหุ้นหรือ Share Subscription Agreement หรือ SSA นั้นสิ้นสุดลงแล้วและข้อตกลงภายใต้ SSA นั้นไม่มีผลผูกพันอีกต่อไปนอกจากนี้ V Ventures ยังได้ขอเงินทุนเพื่อการดำเนินการหรือ Working Capital ที่ได้ลงทุนก่อนหน้านี้กลับคืนทำให้บริษัท Zipmex นั้นอยู่ระหว่างขั้นตอนการเจรจากับนักลงทุนดังกล่าวเพื่อหาทางออกร่วมกันไม่รู้ว่า Zipmex สามารถใช้ข้ออ้างของ V Venture ขอเงินคืนและยังบีบให้ Zipmex ใช้หนี้เพียงแค่ 10-20% เป็นข้ออ้างชั้นดีในการตีหน้าเศร้ากับผู้เสียหายได้อย่างไรบ้างงานนี้การทวงเงินของผู้เสียหายจึงกลายเป็นการลุ้นยิ่งกว่าการซื้อหวยใต้ดินด้าน Zipmex Asia นั้นแสดงถึงความวิตกกังวลต่อผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อบริการของ C-Wallet เป็นกระเป๋าเงินดิจิทัลของทาง Zipmex โดยทาง Zipmex Asia ให้คำมั่นสัญญาว่าไม่ได้นิ่งนอนใจและได้เร่งเจรจากับกลุ่มทุนหลายรายเพื่อเร่งหาทางออกให้กับลูกค้าแม้จะถูกบีบคั้นด้วยกรอบระยะเวลาและความหวังริบหรี่ในเวลานี้เพื่อหวังเพิ่มผลประโยชน์สูงสุดให้กับลูกค้าหลังจากการชำระเงินล่าช้าโดยบริษัทได้ยื่นคำร้องต่อศาลสิงคโปร์เพื่อเลื่อนระยะเวลาการชำระหนี้ออกไปอีกเป็นระยะเวลาอีก2เดือนตามมาตรการแลกเปลี่ยนที่จะใช้ระยะเวลาเพิ่มเติมนี้ในการวางแผนและถอน C-Wallet อีกครั้งทางออกของ Zipmex นั้นมีอยู่และ V Ventures ก็พร้อมที่จะถูกหวยไปด้วยหากสามารถหารูรั่วทางกฎหมายตัดสินทรัพย์ถึง 90% หรือให้ลูกค้าและผู้เสียหายนั้นยอมขาดทุนไปเลย 100% ถ้าหากว่ามีทางเป็นไปได้เพื่อให้ Zipmex รอดจากวิกฤตที่ผ่านมาและเดินหน้าต่อไปส่วน V Venture ก็จะได้ความเป็นหุ้นส่วนที่ไม่ต้องแบกภาระหนี้มากนักสื่อต่างจับตาว่าการชดใช้ความเสียหายในครั้งนี้และรายงานเพิ่มเติมว่ากรณี Zipmex ยังไม่จบง่ายๆแล้วนักลงทุนไทยก็ยังไม่มีใครได้เงินคืนไม่มีใครสามารถถอนสินทรัพย์ออกจาก C-Wallet ได้ย้อนกลับไปในวันที่ 18 เมษายนที่ผ่านมาทาง Zipmex ก็ได้ประกาศว่าบริษัทได้ขอขยายระยะเวลาในการพักชำระหนี้ต่อศาลสิงคโปร์เนื่องจากปัญหาการขาดสภาพคล่องของบริษัทโดย Zipmex ขยายความว่าบริษัทอยู่ระหว่างการเจรจากับนักลงทุนที่จะให้ผลตอบแทนแก่ลูกค้าสูงสุดโดยจะขอขยายระยะเวลาการชำระหนี้ออกไป2เดือนและจะใช้เวลาเพิ่มเติมนี้ในการวางแผนเพื่อเปิดให้ถอนสินทรัพย์ออกจาก C-Wallet ได้ทำให้กรณีของ Zipmex นั้นก็เป็นอีกหนึ่ง Exchange ที่ได้ license จากสำนักงานกลต.ไทยกลายเป็นข่าวดังไปทั่วโลกที่สื่อต่างเฝ้าติดตามและตั้งคำถามสำคัญว่าเมื่อเหยื่อซึ่งเคยเป็นนักลงทุนใน Zipmex ต่างเฝ้าติดตามสถานการณ์จนต้องแจ้งความดำเนินคดีด้วยตัวเองทั้งการไปร้องนายกซึ่งเวลานี้ง่วนกับการหาเสียงและแจ้งความดำเนินคดีมาแล้วทั้งกับตำรวจบก.ปส.และสอท.1 บช.สอท.แต่ด้านหน่วยงานกำกับอย่างกลต.
ยังลอยตัวอยู่เหนือปัญหามาตลอด เตือนอย่าทำงานแบบลูบหน้าปะจมูก เพราะปรากฏการณ์ดีลลับ ร่วมกันกินระหว่าง Zipmex และ V Ventures เป็นบทสะท้อนความเป็นมืออาชีพ ที่นักลงทุนผู้เสียหายทั่วไป ต่างรู้กันดีว่าใครได้ประโยชน์และใครเสียหายหนักที่สุด กลต.จะรับผิดชอบเรื่องนี้อย่างไร อย่าให้คนครหาเลยว่าเอกชนเส้นใหญ่ยักเงินนักลงทุนเท่าไหร่ก็ได้ในประเทศนี้ เพราะไม่ต้องเสี่ยงคุก แต่ผู้เสียหาย 2,000 ล้านมีอยู่จริงและเป็นคนไทย หากผู้ที่เป็นต้นตอสร้างความเสียหายไม่ติดคุกแล้ว ผู้ใหญ่บางคนในหน่วยงานกำกับก็น่าจะเป็นฝ่ายที่เซ่นคุกเสียเองกันบ้าง ก็ดี จะได้ไฟลนก้น กระตือรือร้นปกป้องนักลงทุนมากกว่าที่เป็นอยู่ สืบจากข่าวรายงาน